สวัสดีครับอยู่กับช่อง Weapa Gamer วันนี้ผมจะมาจัดอันดับปืน SMG ในคลาส Assault กับคลาสหมอ มีปืนประมาณ 20 กระบอก ไปดูกันเลย ปืนกระบอกที่ 1 MP28 มีอัตราการยิงอยู่ที่ 550 รอบต่อนาที และความเร็วกระสุนอยู่ที่ 400 จำนวนกระสุน 20/120 MP28 เป็นปืนกลมือที่มีอัตราการยิงต่อเนื่องดี ใช้งานระยะไกลง่าย แม้ damage จะน้อย ยิงโดน 5 นัดล้ม และต้องยิงซ้ำศพอีก 3 นัด ถึงจะตาย การควบคุม recoil ปืนค่อนข้างง่าย เหมาะสำหรับผู้เล่นใหม่ที่ชอบบุก ดูภาพรวมแล้วก็ยังเป็นปืนที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ มาดูไฮไลท์ในการเล่น MP28 ของผม MP28 แม้ damage จะไม่แรงเท่ากับรุ่นอื่น ก็ใช้งานได้คล่องตัว ผมก็ให้ที่ดีอยู่ดี ปืนกระบอกที่ 2 MP34O มีอัตราการยิงอยู่ที่ 520 รอบต่อนาที และความเร็วกระสุนอยู่ที่ 400 บรรจุกระสุน 32 นัดทับ 128 MP34O เป็นปืนกลมือที่มีความแม่นยำและความนิ่งในการยิงที่ดีเมื่อเปรียบเทียบกับ SMG รุ่นอื่น แม้ว่าอัตราการยิงจะไม่สูงเท่ากับรุ่นที่เน้นความเร็ว แต่จะชดเชยด้วยการควบคุมที่ง่ายและความเสถียร เหมาะกับผู้เล่นที่เน้นยิงแม่นในระยะกลางและใกล้ มาดูไฮไลท์ในการเล่น MP34O MP34O ผมก็ยังให้ที่ดี มันมีปืนที่ดีกว่านี้ ปืนกระบอกที่ 3 M30 ลักวาฟิงวิลลิง ผมจะเรียกว่า M30 แล้วกัน โดยมีความเร็วกระสุนอยู่ที่ 200 และมีจำนวนกระสุนอยู่ที่ 2/22 โดยโหมดลูกซองที่สามารถเล่นได้ของฝั่งเยอรมันมีแค่กระบอกเดียวเท่านั้น การจัดการศัตรูภายในนัดเดียวต้องยิงระยะใกล้เท่านั้น ถึงจะจัดการได้ การยิงระยะไกลก็สามารถจัดการได้ แต่ต้องเล็งยิงเท่านั้น ข้อเสียของปืนลูกซองกระบอกนี้คือ ถ้ายิงพลาดภายใน 2 นัด มีโอกาสตายสูงมาก แม้จะมีข้อจำกัดในเรื่องระยะการยิงและจำนวนกระสุน ก็ยังเป็นปืนที่เล่นสนุกอยู่ดี มาดูไฮไลท์ในการเล่นลูกซอง ลูกซอง M30 ผมให้ที่ดี มันเล่นยากไปหน่อย ปืนกระบอกที่ 4 Beretta M38A มีอัตราการยิงอยู่ที่ 690 รอบต่อนาที ความเร็วกระสุนอยู่ที่ 400 บรรจุกระสุน 20/120 Beretta M38A เป็นปืนกลมือที่มีความสมดุลระหว่างอัตราการยิงและการควบคุม recoil ให้ feeling ที่แม่นยำและนิ่งพอสมควรในการยิงต่อเนื่อง เหมาะกับการใช้งานระยะใกล้ถึงกลาง มาดูไฮไลท์ปืน Beretta M38A Beretta M38A ผมให้ที่ C ปืนกระบอกที่ 5 MP 3008 โดยมีอัตราการยิง 520 รอบต่อนาที และความเร็วกระสุนอยู่ที่ 400 บรรจุกระสุน 32 นัดทับ 128 เป็นปืนกลมือที่มีจุดเด่นในเรื่องความควบคุมง่าย ยิงระยะใกล้หรือกลางก็โอเค แม้ damage จะไม่แรงเท่าไหร่ ข้อเสียปืนไม่ได้ยิงรัว ตอนเล็งจะบังมุมมองนิดนึง มาดูไฮไลท์ในการเล่นปืน MP 3008 MP 3008 ผมให้ที่ C ปืนกระบอกที่ 6 Beretta M1918 มีอัตราการยิงอยู่ที่ 1,040 รอบต่อนาที และความเร็วกระสุนอยู่ที่ 400 บรรจุกระสุนได้ 25/125 นัด เป็นปืนกลมือที่มีจุดเด่นในเรื่องในการที่ยิงเร็วมาก แต่ในการควบคุม recoil ค่อนข้างยาก แล้ว damage ก็ไม่ได้แรงขนาดนั้น เป็นปืนกลที่ต้องยิงระยะประชิดเท่านั้น ต้องเล่นบ่อยๆ เพื่อจะได้ชินในการคุม recoil ถ้ายิงระยะกลางก็ค่อนข้างยากนิดนึง และตอนเล็งปืนจะมีการบังหน้าจอ Beretta M1918 ผมให้ที่ C ปืนกระบอกที่ 7 OVP M1918 มีอัตราการยิงอยู่ที่ 1,040 รอบต่อนาที และความเร็วกระสุนอยู่ที่ 435 บรรจุกระสุนได้ 25/125 ปืนกลมือนี้ไม่ต่างจาก Beretta M1918 ก็แค่กระสุนไปไวขึ้น และ recoil ที่สูงขึ้น มาดูไฮไลท์ในการเล่นปืนนี้ OPV M1917 ผมให้ที่ C ปืนกระบอกที่ 8 SMAB 43 มีอัตราการยิงอยู่ที่ 460 รอบต่อนาที และความเร็วกระสุนอยู่ที่ 400 บรรจุกระสุนได้ 40/120 โดยปืนกลมือโดยมีข้อดีมีอัตราการยิงที่ค่อนข้างเร็วและควบคุมได้ง่ายในระยะประชิด ถึงแม้ damage จะไม่แรงมากพอ ข้อดีมีกระสุนประมาณ 40 นัด ข้อเสียมี damage ที่น้อย และยิงค่อนข้างช้า มาดูไฮไลท์ในการเล่น FMAB 43 ผมให้ที่ C ปืนกระบอกที่ 9 PPSH 41 O Blaze มีอัตราการยิงอยู่ที่ 1,150 รอบต่อนาที และความเร็วกระสุนอยู่ที่ 450 บรรจุกระสุนได้ 35/105 เป็นปืนที่โดดเด่นในเรื่องความเร็วในการยิงที่สูงมาก เป็นปืนที่มีอัตราการยิงที่เร็วที่สุดในเกมในตระกูล SMG โดยมีข้อจำกัดในเรื่องความแม่นยำต่ำ ในระยะกลางหรือไกลจะเสียเปรียบไปอย่างมาก และกระสุนที่มีค่อนข้างที่มีจำกัด รู้ตัวอีกทีกระสุนก็เหลือ1แมกกาซีนสุดท้ายแล้ว และ recoil ค่อนข้างที่จะสูง มาดูไฮไลท์ในการเล่น PPSH 41 O Blade ผมให้ที่ B ปืนกระบอกที่ 10 MP38 โดยมีอัตราการยิงอยู่ที่ 570 รอบต่อนาที และความเร็วกระสุนอยู่ที่ 400 บรรจุกระสุนได้ 32 นัดทับ 128 จุดเด่นของ MP38 ควบคุมได้ง่าย recoil ต่ำ จุดแข็งของ MP38 คือความเสถียรในการยิงต่อเนื่อง โดยเฉพาะในระยะประชิดถึงกลาง สำหรับผู้เล่นที่ชอบควบคุมปืนได้สบายโดยไม่ต้องฝึกมาก ข้อจำกัด อัตราการยิงที่ปานกลาง และข้อจำกัดในระยะไกลเหมือน SMG ส่วนใหญ่ มาดูไฮไลท์ในการเล่น MP38 MP38 ผมให้ที่ B ปืนกระบอกที่ 11 Beretta M1 โดยมีอัตราการยิงอยู่ที่ 570 รอบต่อนาที และความเร็วกระสุนอยู่ที่ 400 บรรจุกระสุนได้ 40/120 เป็นปืน SMG ที่โดดเด่นในเรื่องแมกกาซีนที่บรรจุได้ 40 นัด stack ปืนไม่ต่างกับ MP38 เลย น่าจะไม่มีอะไรมาก น่าจะโชว์แค่ไฮไลท์การเล่นเฉยๆ Beretta M1 ผมให้ที่ B ปืนกระบอกที่ 12 MP40 มีอัตราการยิง 570 รอบต่อนาที และความเร็วกระสุนอยู่ที่ 400 บรรจุกระสุน 32/128 stack ของปืนไม่ต่างกับ MP38 เลย แต่อย่างหนึ่งที่ต่างคือ damage ที่แรงกว่า มาดูไฮไลท์ในการเล่น MP40 MP40 ผมให้ที่ B ปืนกระบอกที่ 13 ZK 383 โดยมีอัตราการยิงอยู่ที่ 810 และความเร็วกระสุนอยู่ที่ 400 บรรจุกระสุนได้ 30 นัดทับ 120 โดยมีจุดแข็งด้านความเสถียรและความแม่นยำ โดยมีอัตราการยิงที่สูงและ recoil ค่อนข้างที่จะต่ำ แถมยังมีขาตั้งแถมมาด้วย สามารถสู้ระยะประชิดหรือกลางหรือไกลก็ได้ ทุกอย่างดีไปหมด ยกเว้น damage ที่ไม่สามารถยิงภายในสถานะล้มได้ มาดูไฮไลท์ในการเล่น ZK 383 ZK 383 ผมให้ที่ A ไม่สามารถสู้กับพวกระดับ Tier S ได้ที่สามารถยิง 3 นัดล้มได้ ปืนกระบอกที่ 14 MP35I โดยมีอัตราการยิงอยู่ที่ 620 รอบต่อนาที และความเร็วกระสุนอยู่ที่ 440 บรรจุกระสุนได้ 32/128 จุดเด่นมีความแม่นยำ และ recoil ที่ไม่สูงมาก และอัตราการยิงที่ไม่เร็วจนเกินไป MP35I จึงสามารถควบคุมได้ง่าย และยิงเป็นชุดสั้นๆ ได้อย่างแม่นยำ โดยเฉพาะในระยะกลางที่ SMG หลายกระบอกเริ่มยิงกระจาย และสามารถยิงภายใน3 นัดล้มได้ แลกกับการมีอัตราการยิงที่น้อยลง มาดูไฮไลท์ในการเล่น MP35I MP35I ผมให้ที่ A ปืนกระบอกที่ 15 Beretta M38-42 โดยมีอัตราการยิงอยู่ที่ 620 รอบต่อนาที และความเร็วกระสุนอยู่ที่ 440 และบรรจุกระสุนได้ 32/128 พูดตรงๆว่า stat ไม่ต่างกับ MP38 เลย ก็แค่มันเป็นแค่ปืนของสัญชาติอิตาลี มีแค่อย่างเดียวที่ต่างคือแมกกาซีนที่บรรจุได้ 40 นัด MP38 บรรจุได้ 32 นัด น่าจะไม่มีอะไรมาก น่าจะโชว์แค่ไฮไลท์เฉยๆ เบลด้า M38-42 ผมให้ที่ B ในวิดีโอที่ให้ที่ A นั้นผมให้ผิด ปืนกระบอกที่ 16 Beretta M38 40 ราว มีอัตราการยิงอยู่ที่ 690 รอบต่อนาที และความเร็วกระสุนอยู่ที่ 400 บรรจุกระสุนได้ 40/120 นัด โดยมีจุดเด่นในเรื่องความแม่นยำสูง กับ recoil ต่ำ และการควบคุมที่ง่าย และรุ่นนี้มีกระสุน 40 นัด ทำให้ยิงได้ต่อเนื่องแบบไม่ขัด มาดูไฮไลท์การเล่น เบลด้า Mod M38 รุ่น 40 นัด เบลด้า Mod M38 รุ่น 40 นัด ผมให้ที่ A ปืนกระบอกที่ 17 คิรารี 39M โดยมีอัตราการยิงอยู่ที่ 870 รอบต่อนาที และความเร็วกระสุนอยู่ที่ 445 บรรจุกระสุน 40/120 จุดเด่นคือเป็นปืน SMG ที่สามารถยิงภายใน 3 นัดล้มได้ มีความแม่นยำสูงทั้งในระยะใกล้และไกล แต่ recoil ค่อนข้างปานกลาง ควบคุมได้ง่ายนิดนึง อัตราการยิงก็พอเหมาะไม่เร็วเกินควบคุม และมีกระสุนประมาณ 40 นัด มาดูไฮไลท์ในการเล่นคิรารี 39M คิรารี 39M ผมให้ที่ S มีข้อเสียอย่างเดียวคือการควบคุม recoil ปานกลาง ปืนกระบอกที่ 18 MKB 42H โดยมีอัตราการยิงอยู่ที่ 500 รอบต่อนาที และความเร็วกระสุนอยู่ที่ 680 บรรจุกระสุน 30/90 จุดเด่นคือกระสุนที่แรงกว่าใน SMG ทั่วไป ยิงโดนเพียงไม่กี่นัดก็สามารถจัดการศัตรูได้แล้ว ทำให้ได้เปรียบในระยะกลาง และยิงได้แม่นยำและควบคุมง่ายในระยะปานกลาง เหมาะกับพวกประเภทที่ชอบยิงระยะใกล้และกลาง ข้อเสียไม่เหมาะกับการยิงต่อเนื่องในระยะไกล ถึงแม้จะยิงช้า แต่การยิง 3 นัดนั้นทำให้ตายทันทีไม่ต้องยิงซ้ำ มาดูไฮไลท์ในการเล่น MKB 42H
Wir brauchen Artillerieunterstützung.
MKB 42H ผมให้ที่ S ปืนกระบอกที่ 19 MP 43-1 โดยมีอัตราการยิงอยู่ที่ 600 และความเร็วกระสุนอยู่ที่ 680 บรรจุกระสุนได้ 30/90 จุดแข็ง damage ที่แรงและระยะหวังผลที่สูง เป็นปืน SMG ที่เป็นปืนไรเฟิลทำให้จัดการศัตรูภายในไม่กี่นัด แม้จะอยู่ในระยะกลางถึงไกล เป็นปืนที่ควบคุมที่ง่าย และ recoil ค่อนข้างนิ่ง มีความแม่นยำสูงแล้วยังยิงเร็วอีก มาดูไฮไลท์ในการเล่น MP 43-1 MP 43-1 ผมให้ที่ S ปืนกระบอกที่ 20 STG 44 โดยมีอัตราการยิงอยู่ที่ 650 รอบต่อนาที และความเร็วกระสุนอยู่ที่ 680 บรรจุกระสุน 30/90 โดยจุดเด่นโดยความแม่นยำและ damage และความเสถียรและอัตราการยิงถูกออกแบบให้อย่างลงตัว ยิงได้ต่อเนื่องโดยไม่ต้องควบคุม การควบคุมง่ายยิงนิ่ง ด้วย recoil ที่สม่ำเสมอและการยิงได้ดีทำให้สามารถยิงยาวแบบเป็นชุดสั้นๆ มันเป็นปืน SMG ที่เป็นไรเฟิลจู่โจม มันก็เลยมี damage ที่แรง มันเป็นปืนที่โหดที่สุดในคลาส SMG แต่ข้อเสียมีอย่างเดียวคือราคาที่แพงมากในการอัพแต่ละดาว มาดูไฮไลท์ในการเล่น STG 44 STG 44 ผมให้ที่ S ก็จบแล้วครับในการจัดอันดับปืนในคลาส Assault หรือคลาสหมอ นี่เป็นความคิดเห็นส่วนตัวในการเล่นเกม Enlisted ผิดพลาดตรงไหนก็ขออภัยด้วยครับ ขอให้ทุกคนโชคดีในการเล่นเกม Enlisted บ๊ายบาย